ตำข้าวปุ้นผัก ยั่วๆจ้ะ นี่ผักเฮา ตอมะระ หลังบ้านยามมื้อแลง เผ็ดนิดๆแต่อร่อยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มากิน ตำขนมจีนยามมื้อแลงเนาะค่ะมาพ้อนำกันเด้อนี่มีผักแก้มสตอ มีหมากมะระ มีอันผักบุ้งแบบบ้านเฮาไหมจ้ะนี่จ้ะ มาจ้ะมาสัวนำกัน เดี๋ยว จะเอาซ้อนหรือเอามือ ขออนุญาตซิม ยามมื้อแลงแล้วจ้ะ บรรยากาศหลังบ้านวิวมันบ่งามเนี่ยแต่ว่าภาพกับแสงมันได้จ้ะ ก็เลยออกมา กินข้างนอก เดี๋ยวพี่น้องเบื่อเนาะค่ะเนาะ กะ เอาจังซี่ เอามือไปเลย มาจ้ามากินนำกัน เนี่ยปัด ปูสากินสนามหญ้าหลังบ้าน แล้วก็เห็นลงรถหน่อยๆ กักตัวอยู่บ้านเนาะจ้ะมันบ่มีวิวงามๆดอก กินอยู่ในบ้านแถวบ้านแต่จ้ะหลังบ้าน หมดแดงนัว มีหัว อิหยังเนาะขึ้นนัวดีแท้เนาะ กระจัว ห้าแปดผ่า ทำยังไง ผักขา ตำบักหุ่งแซ่บๆ กลิ่นรสชาติเหมือนสตอ ผักบุ้งอันนี้แต่สมัยเป็นนักเรียนเนาะ ปิดเทอมโรงเรียนปิดวันเสาร์อาทิตย์ไปเก็บเอานำทุ่งนา เวลาน้ำท่วมฝายพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเอาแล้วก็มาผัดกินกัน สมัยเด็กน้อย ผู้ชายข่อยแล่นเบิ่งๆอยู่บัด เอาไว้ฮ้อน มื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ แต่ว่ามันมืดๆครึมๆเนาะ พอฝนบ่ตกลมก็บ่มี ฮ้อนบัดทีนี้ ฝนตกก็จื้นก็แฉะเนาะค่ะ ไปไสก็บ่ได้ มันยาก เอาแดดออกดีกว่า มะระขี้นก กินเป็นยา สตอพี่น้องเม็ดใหญ่ใหญ่ แต่ละเม็ดยำนี่ดังปั๊วปั๊วพุ้น ลูกชายก็ได้ มันสิมาตกใส่พาข้าวแม่เด้ล่ะลูก ว่าเจอจรวด จรวดก็พับเอง กินไปชมวิวไปนำค่ะ วิวหลังบ้านล่ะค่ะ <laughs> ชมบ่เบื่อค่ะ เอาถังน้ำมาฮองพุ้นเด้ เดี๋ยวนี้มันมีโต๊ะ มาไปละของเป็นคุณ แมงวันก็มาแล้วแบบอยาก โอ้ เผ็ดดูล่ะ โอ้ เผ็ด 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 ยุงก็หลายพี่น้อง ถ้ามียอดชะอม ข้อยมักกินยอดชะอมหลายกว่าเด้ สตอก็มัก แต่ว่ามักชะอมหลายกว่า หมูย่อยระบาด หมดแล้วจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ลูกชายก็กวน <laughs> ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเลยค่ะ